เอวัมเมสุตังขอเชิญทุกท่านเจริญสติตั้งจิตให้สงบแล้วรับฟังธรรมจักกับประวัตินสูตรพระสูตรแห่งอริยสัจและหนทางแห่งความดับทุกข เอวัมเมสุตังเอกังสามยังภะคะวะภะรานสิยังวิหารติอิสิปัตเนีมิคาทายตัะโขภะคะวะปัญจวัคคีย์ิีกูอามันเตสิทเวเมพิกเวอ ันตาบาบัชิตีนานะเสวิตาภายโจายังกาเมสุขามาสุขาลิกานุโยโคหินุอาคามโมอาโปตุชนิโกอนารี โยอนัตตสันติโตโยจายังอะตากิลมะทานุโยโคตัวโคอนาริโยอนัตตสันติโตเอเตเตปีขเวอุปอันเตอนุปปัมมะมะชิมาปฏิปทาตถาคตินอภิสัมบู พุทธาจักุกรณียานักรณีอุปสมัยญาปินญาญาสัมโพธายานิทานายสังวาตติกตมัจสาปิคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณียานักการ าณีอุปสัมมาญาปิญญาญาสัมพุทธายนิธานายสังวัตติอายมิวอริโยอาถังกิโกมะโคสัยยทิทางสัมมาทิติสัมมาสังกัปปุสัมมาวาจาสัมมากัมตัตสัม มาอาชิวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังโคสสปิคะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุกรณียานักรณีอุปสมัยยะปิญญายสัมปุทธ ายณิตานายังวาติกิทังโัปนาพิกเวทุขังอริยศาสจังชาติปิทุขาชราปิทุขามรนาปิทุขังโสกปริเทวาทุขะทุมนาสุปายาสาปิทุขาอาติเยหิสัมประโยชน โคทุโคปิเยหิวิตประโยโคทุโคยามปีชังนลปฏิตามปิทุขังสังขิตเตนะปันจุปาทานาขันธาทุขาอิทางโคปันปีกเวทุกขสมุตโยอริยสัจจังยาอย่างการหาปวนโนผ วิกานันทิรากาสะหกตตตาตัตรัตราปินันทินิสัยยทีตังกามตันหาปวตันหาวิปวตันหาอิตังโคปนภีคะวทุวคณิโรทัอริยสัจจังโยตัสสายวตันหายาเสสวิราคณิโร kuja ko pati ni sakku multi anarayo itang ko panapik kwe du kamiro taka minya patipata arya sajar ayamewa aryo athang ti ko mak ko sayati

ทิทางทูกขังอริยศาสตร์จันติเมพีกขเวปุปเีอนนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลกอุทปาทิตังโขปนิทางทุกขังอริยศาส จัจปริญญาญาติเมปีคเวปุเพอนันุสุเตสุธมเมสุจักุูมอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปนิทางทุกทังอริยสัจจปริญญา ตันติเมพีคะเวปุเปอานนุสุติสุธรรมเมสุจักคุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลกุอุทะปาทิอิทังทุคะสมุทโยอริยสัจจันติเมพีคะเวปุเปอานุ สุเตสุธรรมเมสุจักขุ้งอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอานุกอุทะปาทิตังขุปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมปีกเวโอเพอนันโนสุเตสุธรรม เมสุจากุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกะอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมปีขะเวปุเีอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปา อุตปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกนิโรธทะอริยศาจันติเมพิกเวบุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิ จาอุทปาทิอาโลโกวอุทปาทิตังโคปนิทังทุวคนิโรธทวอริยสัจจังสัจิกตาปันติเมพิกเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักภงอุทปาทิญาณงอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุวกนนโรธัวอริยสัจจังสัจิกตันติเมพีกเวปุเตอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปา ที่ทางทัวกันิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภีกขเวบุเอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังขปานิทางทัวกัน นิโรธคามินนปฏิปทาอริยสัจจานภาเวตาพันติเมภีกขเวปุเพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักุูมอุตตปาทิญาณุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปนิทางทุกขกัน ิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจานภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนโนสุเตสุธรมเมสุจักขุนุทธปาทิยานังุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาุทธปาทิอาโลโกุทธปาทิยาวกีวันจะเมพิกเว อิเมสุจตัวสุอริยสัจสุเอวันติปริวัตังตวัสสาการังยถาปุตังญานตาสนาสุวิสุทธังอโหสินิวตาวาหังปิกเวสเทวเกโลเกสมมาเกสพรามเกสัสมณพรามณิยาปชา ยสัทว์วมนุสัยยะอนุตรังสัมาสัมพูทิงอภิสัมพุทโธปัจญาสิงยะตัวจะโคเมภีกเวอิเมสุจะตัวสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัดตังทวะทศการังยถาปูตังยานธาสนังสุวิสุทธ ตังอโหสิอะถาหังปิขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพระมเกสะสมณพรามณียาปชายสเทวมนนสัยยอนุตตรังสัมมาสัมปวทิงอภิสัมปวโทปจัญญาสิงยานันจะปันนเมธาสนังอุตตปั ti akupa me rimoti ayama ti ma cha ti na ti tha ni puna pavo ti itama pi ku pakwa to pasi tang apinan tung imasmin japana wiyakarana simpanya mane โกนทาญยาสวิรชังวีตมะลันธรรมะจักคุงอุทะปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจักขั้วตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสะธรรมนุสเวสุนเตตัมขั้ววตาภารานสิย อิสิปัตเนมิคทาเยอนุตรังธรรมจากกรรประวัติงอาปฏิวัติยังสมณีนาวาพระมเนนาวาเทเวนาวามารนาวาพระมุนาวาเกณฑิวาโลกัสมิิ สุตตวาจจตุหาราชิกาเทวาสัตถมโนสาวเสสุงจาตุหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัตถมโนสาวเสสุงตาวติงสานั เทวานังสัตวังสุตตวายามาเทวะสัตถมโนสาวสุงยามานังเท กุสิตาเทวะสัตว์มโนุษยสาวสุขกุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมมานรติเทวาสัตว์มโนุษยสาวสุขนิมมานรตินังเทวานัง สาธังสุตตวะปารณิมิตาวสวัตติเทวาสัตธรรมมนุษะเวสุปารณิมิตาวสวัตตีนังเทวานัง คาทังสุตตะวะพระมกายิกาเทวาสัตถานุสาวเวสุเอตามปะขวตาภารานสิยังอิสิปัตเนมิคาทายอนุตรังธรรมจาก ตังอาปฏิวาติยัสมเนนาพระมเนนาวเทวนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเกณจิวาโลกัสัม อิตะเตนะคเนนะเตนะโมหเตนะยาวะพระมโลกาสัตโตอับพวกคาทิอาญาจะทัสสะหัสสีโลกาธาตุสังกรมปิสัมปะกรรมปิสัมปะเวทิอับปะมาโนจะโอราโรโอปาโซโลเก ปาตุระโหสิอติกกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทานิ สิอัญญาสิวตตาโพกุณทันโยอัญญาสิวตตาโพกุณทันโยติอิติหิทังหายะสัมมาตัวกุณทานยะสัอัญญาโกนทันโยตเววะนางหังอา